เหตุการณ์นี้เริ่มต้นด้วยการปีนข้ามรั้วและประชิดตัวนักร้องสาวคนดังอารีอานา กรานเดที่กำลังมีการฉายรอบปฐมทัศน์ของภาพยนตร์ Wicked ในสิงคโปร์ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สมควรและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความวุ่นวาย และรำคาญต่อสาธารณะทำให้ชายคนดังต้องขึ้นศาลเพื่อรับผิดชอบต่อการก่อความเดือดร้อน รำคาญต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สมควรและมีผลกระทบต่อสังคม จึงเป็นเหตุให้เกิดการตั้งข้อหา และมีความเสี่ยงที่ต้องรับโทษจำคุกถ้าศาลตัดสินว่ามีความผิดจริง ชายคนดังที่ก่อเหตุนี้มีชื่อว่าจอห์นสัน หวนชาวออสเตรเลียอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่มีชื่อเสียงออนไลน์ เป็น Pyjama Man ที่มีการถ่ายคลิปพุ่งเข้าหาดาราคนดังมาแล้ว หลายคนรวมถึงเคที แพร์รีและ The Weeknd ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่สมควรและไม่เหมาะสม เมื่อขึ้นศาลจอห์นสัน หวนได้รับการตั้งข้อหาตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบ เอ ซึ่งมีโทษปรับสูงสุด สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์แต่หลังจากการพิจารณาคดีอัยการได้แก้ไขข้อหาเป็นมาตรา สองร้อยเก้าสิบ บี ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุด สาม เดือน หรือปรับสูงสุด สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งเป็นการเพิ่มความรุนแรงในการตั้งข้อหาและมีความเสี่ยงในการรับโทษที่สูงขึ้น เอกสารคำฟ้องระบุว่าจอห์นสัน หวนได้ก่อความวุ่นวาย ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่เกิดขึ้นในสถานที่จัดงาน ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้ถูกบันทึกภาพและนำไปเผยแพร่อย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์ ทำให้เป็นข่าวทั่วโลก และได้รับความสนใจจากสื่อต่างๆ วิดีโอที่เผยแพร่แสดงให้เห็นว่าจอห์นสัน หวนได้กระโดดข้ามรั้วกั้นและวิ่งเข้าไปหาอารีอานา กรานเดจากนั้นเขาได้โอบแขนรอบตัวเธอและกระโดดขึ้นลง ซึ่งทำให้เกิดความวุ่นวาย และรำคาญต่อสาธารณะซินเทีย เอริโวนักร้องสาวคนอื่น ที่อยู่ในสถานที่ได้รีบเข้ามาแยกเขาออกจากอารีอานาก่อนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จะเข้ามาล็อกตัวเหวินและพาตัวเขาออกจากสถานที่ ในวันศุกร์จอห์นสัน หวนได้รับอนุญาตให้ประกันตัวด้วยวงเงิน สองพัน ดอลลาร์สิงคโปร์แต่เขาแจ้งว่าไม่สามารถหาผู้ประกันตัวที่เป็นชาวสิงคโปร์ได้เมื่อผู้พิพากษาศาลแขวงเจเน็ตหวังถามว่ามีสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนที่สิงคโปร์หรือไม่หวนตอบว่าพวกเขาอยู่ที่ออสเตรเลียและไม่รู้จักใครในสิงคโปร์ จากนั้นผู้พิพากษาเสนอให้หวนประกันตัวโดยมีหลักประกันแทน Personal Bond โดยเงื่อนไขว่าหวนจะต้องมอบเอกสารการเดินทางและพร้อมสำหรับการสอบสวนเมื่อถูกเรียกตัว ซึ่งผู้พิพากษาหวังสอบถามอัยการว่าสามารถดำเนินการรับคำให้การในบ่ายวันศุกร์ได้หรือไม่แต่อัยการขอเวลาเพิ่มและร้องขอให้มีการไต่สวนในช่วงต้นสัปดาห์หน้า ซึ่งศาลกำหนดให้มีการไต่สวนอีกครั้งในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน นี่เป็นการกระทำที่ไม่สมควรและมีผลกระทบต่อสังคม และความปลอดภัยของบุคคลอื่น และเป็นความเสี่ยงที่สูงต่อสาธารณธรรมให้เกิดความรำคาญและต้องรับผลการตามกฎหมาย จึงเป็นเหตุให้เกิดการตั้งข้อหาและมีความเสี่ยงในการรับโทษจำคุกซึ่งเป็นความเสี่ยงที่สูงและไม่ควรเกิดขึ้น คำถามที่เหลือคือทำไมถึงมีการกระทำดังกล่าว ทำไมถึงมีความคิดเห็นและการกระทำที่ไม่สมควรแบบนี้ นี่เป็นคำถามที่ควรได้รับคำตอบและการศึกษาต่อไปเพื่อป้องกันการเกิดขึ้นของเหตุการณ์ดังกล่าว ในอนาคต